ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทาง ไปยังน้ำตกที่เราเคยได้ยินประวัติเรื่องเล่าของชาวบ้านที่นี่นะ
เดี๋ยว
อะไร
ทุกคนครับ
ลูกอะไร
วันนี้
ไม่ ใช่มะเดื่อใช่ไหม
เป้าหมายเรา
กินส่ง
หนึ่ งเรามาช่วยกันสร้างที่พักหรือว่าเป็นศาลาให้พระสงฆ์นะ ในหุบเขาใจกลางป่าลึก
นี่จะมีแสงออกมาจากใต้น้ำแล้วนี่ แสงสะท้อนแบบมันดูสวยนะ สังเกตดิมันดูแบบ ลึกลับดูดึกดำบรรพ์ดูโบราณมากอะ
ตรงนี้มีแสงส่องมาเลยนะสวยมากเลย มันเย็นมากพี่
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทาง ไปยังน้ำตกที่เราเคยได้ยินประวัติเรื่องเล่าของชาวบ้านที่นี่นะ เจอเราพญานาคออกมานั่งเล่นน้ำกัน ตรงนี้นะซึ่งผมเองก็ชอบมากๆในการได้ไปค้นหาอะไรแบบนี้แล้วก็ได้เจอธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลย นี่เป็น เหล่าทัพของทริปในวันนี้นะ ก็จะพากันไปดูจุดที่เราคิดว่า เป็นความเชื่อนะ ส่วนบุคคล ดูกันว่าเราเจอ โชคดีเจอไหมถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรถือว่าเราได้มาเที่ยวป่า เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเกลียดกันแน่งานนี้ ได้ไหมครับพี่เล็ก
ชิวครับไม่ไกลแบบนี้
ไม่ไกลข้างล่างเอง
ก็เป็น ที่สองนะครับ
ไหนๆไหนๆคนผมว่าผมลุยน้ำดีกว่า มันจะได้รับรสบรรยากาศที่แบบเต็มที่ นี่นะ นี่เส้นทางที่เราจะเข้าไปกันบอกเลยว่า ก็ค่อนข้างจะ ลึกลับแล้วก็ ดูโบราณมากๆนะ ใช่ไหม นี่ผมใช้เป็น มือเปล่ามาถือกล้องนะเพราะผมไม่เอาขาตั้งกล้องมา เล็กกลัวปะเล็ก ฮะ กลัวลื่นค่อยๆเดินระวังลื่น เบสระวังนะเบส หินมันลื่นนะเพราะมันเพิ่งจะเปียกน้ำมากๆเลยนะ ต้องค่อยๆเดินเพราะว่าถ้าลื่นไปแล้วหัวจะฟาดพื้นอันตรายถึงชีวิตได้เลย นี่เล็กก็มาแล้วคนนะเดี๋ยววะ ตอนนี้เราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ไหวไหมไหวไหม
ครับผม
สังเกตทุกคนรอบๆนะเพราะว่า ตอนเนี้ยรู้สึกว่า น้ำมันจะเยอะกว่าครั้งก่อนที่ผมมานะ เหมือนมีฝนตกต่อเนื่องหรือเปล่าสังเกตจุดเนี้ยจะมีร่องรอยน้ำพัด จากน้ำป่านะ ไหลมาจากบนเขาเนี้ยแล้วก็มาลงสู่ สายน้ำแห่งนี้
ทุกคนครับ
ดูแบบไม่ใช่ มะเดื่อใช่ไหม
หนึ่ง
ส่ง
หนึ่งเรามาช่วยกันสร้างที่พักหรือว่าเป็นศาลาให้พระสงฆ์นะ ในหุบเขาใจกลางป่าลึกในหุบเขาลึกมากๆอยู่เขตชายแดนพม่า เราขนของกันมาอย่างยากลำบากไปดูคลิป
ตกใจอ๋อมีชาวบ้านเนี่ย ออกไปหาอ๋อหาปลา
หาปลายิงปลา
ตกใจเลยพี่
สวัสดีครับพี่
ครับ
หาปลาเหรอ
ได้
หาปลาเหรอ
เอาเขาเยอะ
นี่อ่ะ
นี่อ่ะ
มันกะเหรี่ยงมันกะเหรี่ยง
มังกรจระ
ไม่มีอะไรเลย
คนไหน
อ๋อเขินเหรอ
ถ่ายคนล่อถ่ายคนล่อฮะปลาเยอะแบบ
นี่ก็เป็นชาวบ้านที่มาหาพวกของป่านะทุกคนนะ ก็สื่อสารภาษาไทยได้เพราะว่าเขาก็ อาจจะ เป็นคนที่มาช่วยงานนี้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นช่วงพักเงี้ยไปพักเบรกเงี้ย เฮ้ยมากับน้องหมานี่ ของแท้
คล่องแคล่วมากนะเดิน
นี่ที่เขาดำปลาอยู่นะก็
เราลงน้ำตกกันว่าสูงแค่ไหนนะ ลึกลับมากๆแล้วก็อยู่ในกลางหุบเขาที่ค่อนข้าง
โอ้
ไกล
ไฟฉายพี่แม่งกันน้ำจัดอะ ไอ้เบ็ดบอกอยาก จะดำน้ำแบบนี้นะ
อยากลองยิงมากเลย
เหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับแต่
สบายสบาย
ลื่นจริงครับ
ลื่นลื่น ขนาดไม้หอมเนี่ย
อันตรายใกล้ตัวเลยอะพี่
แต่ไหวนะครับ
ไหวครับ
ไหวสบาย
ใหญ่มากเลยดูดิ
ว่าไงครับ นั่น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  เออ ปะ เราไปข้างล่างกันต่อดีกว่า ไปดูเนี่ยใกล้ถึงแล้วเล็ก อย่างที่บอกฮะเราไม่เจอหรอกเราแค่มาจุดที่เราคิดว่าเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะ
น้ำเย็นมากเลยนะพี่
เย็นไหม
เย็นมาก
ฉ่ำมากนะรู้สึกถึงธรรมชาติที่แท้จริงอ่ะ
ใช่
มันเป็นธรรมชาติ
ไปทุกคน
ไปข้างล่างกันดีกว่า ผมขอข้ามน้ำก่อนนะพี่เพราะเดี๋ยวกล้องตกน้ำมาสวยเอาทุกคนนะ
ทุกคน
อยาก
ตอนนี้พวกเรามาถึงวังนาคาแล้ววังนาคาที่ทุกคนเชื่อกันว่าเป็นบ่อพญานาคหรือทางไปเมืองบาดาลนะ
ดูข้างล่าง
บ่อบาดาล เห็นไหม
บอกนะครับพี่
เขาจะเห็นกันชายชุดขาวแก่ๆหนวดเครายาวๆขาวๆเลยแล้วก็ผมขาวนะมานั่งสมาธิทุกวันพระใหญ่ที่นี่ทุกครั้งนะทุกวันวันพระใหญ่
ใช่
เดี๋ยวเราไปด้านล่างกัน ว่าจะสวยงามที่ไหน
น้ำน่าจะเป็นน้ำน้ำลึก
มาแล้วหอคอยนาคา
ว้าว นี่จะมีแสงออกมาจากใต้น้ำนะนี่ แสงสะท้อนแบบมันดูสวยนะ สังเกตดิมันดูแบบ ลึกลับดูดึกดำบรรพ์ดูโบราณมากอะ
นี่มีแสงส่องมาตรงนั้นสวยมากเลย
ดูดิ หินต่างๆมันดูโบราณมากจริงนะ
ผมอยากจะลงไปแช่ตัวมากๆผมไม่กล้าลงไปมันลึกกว่าไม่กล้าลงไปนะไม่กล้ามันดูแบบน่ากลัวเนาะ
มีตัวอะไรอยู่ข้างในน้ำอ่ะ
เราคิดไปเองอะพวกเราคิดไปเองไงเป็นไงคิดไปเองไง
ใช่ไหม
น้องเล็กน้องใหม่รอระวังนะน้องเล็ก
แต่น้ำถือว่าใสนะ มาครั้งก่อนน้ำออกขุ่นกว่านี้หน่อย ดูดิ
นี่ครับทุกคน ถึงแล้วนะผมที่ชาวบ้านที่เรียกว่าวังนาคาหรือว่าเมืองบาดาลที่เป็นบ่อแช่ของ
ไปแล้ว
เรานาคาเราพญานาคที่ออกมาเล่นน้ำกันทุกคน เดี๋ยวถ่ายใกล้ เดี๋ยวเราจะยกมือไหว้กันขอพรจากมาทุกคนนะแล้วก็ให้พี่ขอพรด้วยนะ
ไอ้เบสดูลายหินนี่โคตรสวยนะ อารมณ์พวกลายเกล็ดงูลายเกล็ด
เกล็ด เกล็ดจระเข้นะ
พญานาค ดูดิ
คล้ายๆเลยนะทุกคน
เป็นเกล็ดทุกคนจะดูเหมือนไม้ก็ไม่แต่มันเป็นหินนะ
อืม มันลื่นอ่ะพี่
โอ้ยสวยมาก สวยมากบอกเลยพี่โคตรพิเศษอะ แล้วก็น้ำดูว่าน้ำจะใสๆแล้วก็ยิ่งไปตรงกลางยิ่งลึกเพราะเริ่มลึกไงแสงเริ่มเข้าไม่ถึง
นี่ครับ ที่มีชื่อว่าวังนาคาทุกคนดูนะ
เล็กเล่นน้ำไหม ไอ้บอกไปข้างล่างเป็นน้ำตกอีกเหรอเล็ก
ใช่
ยังไม่เคยไปเลยข้างล่าง
เดินลงไป
แต่น่าเล่นอยู่นะ
สวยนะ หินแบบมันดูแบบสวยแบบนี่ถ้าแสงส่องตรงนี้จะสว่างมากทุกคนสว่าง
เฮ้ยตั้มไม่หายไปไหนวะตั้มไม่ไหนวะ
ด้านข้างบน ที่นี่สุดยอดเลยนะสวยงามมาก แล้วก็หินเนี่ยมันเรียงกันซ้อนกันแบบว่าดูแบบโบราณดูแบบว่าลึกลับมากๆนี้มันอยู่ในป่าหิมพานต์หรือว่าป่าดงดิบ ป่าดิบชื้นเนี้ยป่ากินรีอะทุกคน ที่มาที่ไปประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย มันยังมีอยู่ถึงทุกวันนี้นะพวกเราแค่ไม่รู้กันเอง
ตอนนี้เราก็สามารถได้ต่อ
ไปได้ต่อใช่ป่ะ
ไปได้ต่อ
เคยไปยังเบส
ของเราก็ยืน
อย่างพี่ผมมาสุดแค่ตรงนี้
แอคแล้วทุกคนนะ
เดี๋ยวคิดว่าจะไปข้างล่างต่อไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเรามาได้เนี่ย ไปดูข้างล่างมีน้ำตกอีกทีหนึ่งนะเราไปดูกัน ไป ไปเดินไปข้างล่างกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงหนึ่งจุดนะทุกคนนะเป็นจุดที่ เป็นอารมณ์เหมือนเป็นจุดที่น้ำเป็นบ่อเป็นแอ่งนะแล้วก็จะมีเป็นสะพานไม้ ล้มลงมา บอกเลยว่าผมชอบมากหลงไหลมากธรรมชาตินั้นทำให้เราแบบอยากอยู่นานๆเพื่ออยู่ดูพวกมันนะ นี่พี่ตั้มก็มาแล้วพี่ตั้มเป็นไงครับ ชิลไหมครับ บอกเลยตอนนี้เดินป่าเก่งมากนะอุ้ยตรงนี้ลึกเหมือนกันเนี่ย
ลึกน้ำลึกป่ะวะ
เหมือน อารมณ์เหมือนมีการจ้วงดินเข้าไปกองบนนั้นนะแต่จริงไม่ใช่นะธรรมชาติเนาะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ลงไปเล่นน้ำไหม
ไม่กล้าเล่นว่ะ ดูน้ำลึกมากเลย ต้องเด็กชวนผมเล่นน้ำผมไม่กล้าคนหนึ่งอะตามกล้าเล่นเปล่าอย่างเงี้ย
น้ำนี่มันหินหรือเปล่า นอนดำๆ
ตรงที่ตั้มยืนเป็นแบบกองหินที่มันกองรวมกันไว้น่าจะมาจากน้ำพัดลงมานะ แต่แปลกใจทำไมมันถึงเป็นกองตรงนั้นหนึ่งจุดตรงนี้ไม่มีดินเลย
พี่ตรงนี้น่ากลัวนะเวลาฝนตกอาจจะมีพวกน้ำป่า
เออจริง
พวกดินโคลนได้ลงมา
เนี่ยไล่มาตามเนี้ย แต่สวยว่ะธรรมชาติชิบหายเลย ชอบไหมครับพี่เล็กนี่มาครั้งแรกคือยังตื่นตาตื่นใจกับธรรมชาติใหม่ๆนะ เมื่อกี้ออกอยู่บ้านนี่คือไม่ใช่อย่างงี้ใช่ป่ะร้อนก็ร้อนนะ
ครับผม
มาที่นี่ทีรู้สึกว่าเอ้ยได้เปิดหูเปิดตาได้เจอใหม่ๆนะ
ครับผม
มาครั้งแรก
นี่เราลงไปไหม
คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายใช่ไหมพี่เล็ก
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ใช่เอามาอีกนะต้องมีโอกาสมาอีก
มีรถมารับมั้ย ไม่รถรับส่ง มีรถรับส่งตรงนี้
เอาเหรอ
ตามคำพูดมั่ว
อีกแล้วก็มีนี่ว่างไอ้เขาว่าไงที่เป็นลิฟต์อะขึ้นลงอะโอ๊ย
ไป
เอาเบรกกระโดดไกลยังวะ
เราจะไปดูข้างล่างกันทุกคนนะ
กูเคี้ยกบ
ไป
เดินมา
ไม่กล้าโดดดิ
มันเลื่อยมันเดินไม่ได้
กลัวไม่ถึง
ใช่พี่พูดถูกนะ
นี่ต้องกลางน้ำนี่
โดดกลางน้ำอ่ะใครโดดโดดเลย โดดเลย กลัวไม่ถึงว่ะดูจากเล็กแล้วอะ
ถึงพี่ถึง
โอ้โห วันนี้มนุษย์กบนะเว้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
จับกูรู้บอกไอ้เหี้ยกูโดนกับอย่างนี้ไม่สนุกอ่ะ
กูบอกแล้วไม่ถึง
ได้อยู่ได้อยู่วะ
กูไม่โดดดีกว่า กูไปทางนู้นดีกว่า
ลื่นนะพี่ อันตราย
ไอ้ตั้มยังไปได้เลย
ไม่ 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 ทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวกูลองกระโดดเล็กที่กล้องพี่ดิ
น้ำเย็นชิบเป่ง
เมื่อกี้เบสโดดท่าไหนวะ มันอยู่ใกล้กว่านี้กูเห็นอยู่
มา มานี่
เด็กมันกระโดดกันแบบเนี้ย กูโดดให้เด็กมันดู เนี่ยพี่ก็ถึงแล้ว นี่
เป็นไง
ลงแล้ว โทรศัพท์พี่ลงเลย
เอาดิ
โยนมานี่ได้ โทรศัพท์พี่โยนได้
ลุยน้ำมาเลย
มึงโยน โยนไว้เส้นกูแค่นั้นแหละ
ไอพี่คนนี้เดินมั่นใจเหรอ
โยนโทรศัพท์มึงมาเปล่า
อะ
โทรศัพท์มึงอะ
เอา ถ้าผมคนมั่นใจเลย คือบอกว่า
ถึงดิ
ผมกระโดดไปถึงหัวพี่อะ
เอ้ย ถึงนี่ก่อนตอนเนี้ย เกือบ เกือบเหรอ
มา ไม่โดดเปล่า
ไม่โดด <laughs> อันนึงเดี๋ยววางกระเป๋าก่อนแป๊บนึง
พริกขี้นก
ไม่ใช่พริกขี้หนูนะ
พริกขี้นก โอเค ตอนนี้เรามาเจอพริกที่อยู่ตามป่านะนี่ แม่ง มันสุกหมดแล้วอะ เออ สวยว่ะ พริกมันสุกหมดแล้วทุกคน เสียดายนะ ถ้ามันไม่สุกจะเก็บไปหน่อย ตอนนี้พวกเรากำลังจะลงไปเรื่อยๆ นะ อุ้ย ตรงนี้น่าเล่น ตรงนี้น่าเล่น ตรงนี้เล่นได้เนี่ย ไม่ลึก เฮ้ย ตรงนี้สวยว่ะ สไลเดอร์ทุกคน ถ้าใครกล้าไหลถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีนะ
ไม่พี่ ตรงนี้มันต้องเป็นเหล็ก
ตรงนี้แม่งนั่งสบายนะ ไม่น่าไหลมั้ง กิ่งไม้อะ ยาวอยู่ แล้วลองนั่งเล็กตรงเนี้ย ลองนั่งดิ
ไม่ไหลบรรยากาศ ผมว่า ชอบมาก ชอบจริง
ชอบ สบายใจขนาดเลย
เขตพม่านะเนี่ย
อยู่สักเดือนนึงนี้จะมีอะไรกินไหม
ต้องมีนะพี่ จะลงไปเหรอ
ไปต่อมีอะไรกัน
ครับ
เล็ก ลองนั่งดิ นั่งไงป่ะ ไปได้ก่อนตั้ม ไปได้ไกลป่ะ
ไปไหนอะ
อ๋อ วนหนึ่งได้ เดี๋ยวตั้มมาพาวน เออ งั้นแหละ นั่งดิ เฮ้ย ทุกคนดูดิ มันเจ๋งนะเนี่ย มันนั่งเป็นแบบจุด
ทางตรงนี้สวยครับพี่
นั่งกินกาแฟ เบส
ตกสวย เออ สวย
นั่งกินกาแฟเลยนะ โคตรชิล โคตรชิลจัด เดี๋ยวเราไปเดินต่อข้างล่าง ไปวนข้างล่างกัน วนออกขึ้นถนน
ไป
เป็นทางเดินนะ เดี๋ยวเดินตามไกด์ตั้มครับ ไกด์ตั้ม พี่ๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ นะ ได้มากันหลายคน แล้วก็พี่ๆ หลายคนคอมเมนต์มาเยอะนะว่าอยากเข้าป่าคนเดียวให้พาเพื่อนมา นี่เราไม่ได้มาแค่คนเดียว แล้วก็อีกอย่างมาได้บุญ ทำดีด้วย แล้วก็เอาบุญไปเผื่อพี่ FC ด้วย อีกอย่างเนี่ยมาจุดที่เป็นที่เราไม่เคยมา เช่น จุดที่ชาวบ้านเคยเจอสิ่งลี้ลับคนเมืองบาดาลนะทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่ผมบอกไปนะ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมแล้วกัน ผมไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อหรือว่าต้องเชื่อทุกครั้งที่ดูคลิป ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานก็ไม่เป็นไร คอมเมนต์มาให้เราปรับปรุงแก้ไขจุดไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ทุกคน เดี๋ยวผมขอถ่ายจุดนี้ให้พี่ FC ดูว่ามันสวยแค่ไหนนะ บอกเลยว่าผมโคตรชอบเลยนะ ถึงแม้มันจะลำบากก็ตาม แต่ว่ามันแลกกับความสวย ความคุ้มค่า
มีที่นี่ใช่ไหม
เฮ้ยตรงนั้นมันเป็นที่พักเลยนะ
เออ
แต่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
เราจะถ่ายบรรยากาศประมาณนี้นะสวยมากครับ
นี่ผมมองย้อนกลับไปนะ พี่เห็นน้ำตกที่มีคนแชร์เยอะแถวภาคเหนือไหมตรงนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนะ อาจจะ ธรรมชาติกว่าด้วยนะ นี่ทุกคนดู นี่เหมือนเป็นสไลเดอร์ ธรรมชาติอะทุกคนแต่ว่าถ้าใครที่ไม่กลัวก้นถลอกหรือว่าก้นเป็นแผลก็ได้เลยนะเนี่ยสบายเลยอะ
มา เดี๋ยวเราจะ
โอ้โห
แค่ขาแค่ตัวตรงนี้ไหม
เอาเรียมลงนี้เลยเหรอตามเล่นน้ำมาตาม ตรงนี้น่าเล่นอยู่นะเพราะมันไม่ลึกมากไม่ค่อยน่ากลัวมันจุดที่ผ่านมา เดี๋ยวผมจะขอไปฝั่งนู้นละกันที่มันมีแสงสวยๆแล้วก็คิดว่าน่าจะข้ามไปได้นะเล็กเล่นน้ำด้วยเล็ก
ครับผม
ไหนก็มานะ
เอาหน่อยเดี๋ยวพี่เล่นน้ำ
เอออุ้ยโหเย็นจริง
เนี่ยคิดว่ามันน่าเล่นสุดแล้ว
เย็นจริงเย็นจริง
ไม่ไหว
ที่น้ำข้ามแดนแล้ว
อันนี้เราถือว่าเรามาเล่นน้ำต่างประเทศเนี่ยบอกเลยเราเล่นน้ำไกลนะ
ใช่ต่างประเทศ
เล่นน้ำประเทศพม่า บอกเลย
เราไม่ได้นะ
ใช่เราแม่ง
น้ำใน เมืองในสดไว้
ใช่
ในพม่า ป่า
นี่นะ เดี๋ยวพวกเรา ทุกคนนะจะพักเบรกจุดนี้กัน แล้วก็จะเล่นน้ำที่นี่กันเลย
ที่ผมบอกไป คือจะมี คนชุดขาวเนี่ย เขาไหน
โว้ โคตรเย็นเลย เย็นจัดเลยพี่เล็ก
อยากให้ตั้มขับนะ
เอางี้ผมขอแช่ขานะผมยังไม่อยากจะแช่ทั้งตัวแต่ผมกลัวจะหนาวเพราะต้องเดินทางกลับอีกแล้วเราต้องช่วยงานการสร้างสำนักสงฆ์ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เพราะว่าเห็นคุณน้าที่ทำบอกว่าอาจใช้เวลาเป็นถึงเกือบปีก็ว่าได้เพราะว่าจะมีการสร้างต่อยอดสร้างห้องน้ำอีกนะ ห้องน้ำอีก5ห้องนะของพระสงฆ์2ห้องแล้วเป็นของชาวบ้านอีก3ห้องนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า จะสร้างเมื่อไหร่ไงถ้าเป็นพวกห้องน้ำนะแต่ว่าถ้าเป็นศาลาแล้วกุฏิอ่ะ สร้างแน่ๆกำลังสร้างอยู่รอการ ตัดไม้ที่ให้เสร็จก่อนแล้วจะมีการ ฝังเสาต่างๆรอปูนแห้งนะแล้วก็จะช่วยกันยกเสาขึ้นตั้งนะถ้าวันนี้มีโอกาสหรือว่า ทันในการสร้าง พวกเราก็จะช่วยเลยแต่ถ้าไม่ทันเราจะหาเวลามาวันอื่นแล้วก็ขอถ่ายคลิปให้ดูเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะทุกคนนะ กินมาเหรอ เกต เกตเอ้ยอยู่นี่เว้ยหลงทางเหรอ เฮ้ยกินหลงทางแน่กูว่า เฮ้ยกินหลงทาง
ลงมาเลยมีทางลงโยลงมา เดินมาตามทางมาเดี๋ยวลงมาเนี่ยข้างล่างนี่
ป่าล้อมรอบพวกเราทุกคน ไอ้กุ้งมังกร
ดูดิ
เฮ้ยมือโปรขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหกล้ามมาเริ่มเลยนี่คนนี้เขาใช้มือเปล่าแล้วกูงงมากมึงจับยังไงวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันมึงมีวิชาปะเนี่ย เรียกกุ้งมาหาแล้วจับเลยอ่ะ
ดูแบบธรรมชาติครับ
เขาเรียกว่าไงสั่งทองหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเกินไปไอ้เล็ก โคตรสวยพี่โคตรสวยเลยบอกเลย ตอนนี้น้องกิจหลงทางไปไหนไม่รู้ทุกคนตอนนี้ หลงป่าไปไหนไม่รู้น้องชายผมหายไปเลย
โดนแล้วเลย
ลึกอยู่เนี่ย
โดนเลย มันเย็นมากพี่
อยู่ใจสุดๆเลย
ไม่ดำหรอก ก็มี นี่ก็จริงก็จะเอาคนนั้นเข้ามาเขาดำได้คนเราดำได้
กลับไปทาง โอ้โหแบบเหมือนข่าวผมแช่ในช่องฟรีซเลยตอนเนี้ย มันมีความเย็นเหมือนตู้เย็นเคลื่อนที่อ่ะโอ้โห
นี่ผ่อนคลายนะเตะบอลเสร็จแล้วมานั่งแช่น้ำอ่ะ
แป๊บเดียวแหละออกมากินมือภาพเลย
อืม
พี่ทางมาทางไหน ลงมาทางไหน
มือก็รีบเกิน
ไม่ถึงว่าได้กี่นาทีแล้ว
กี่คลิปละ
2
ได้ต้องคลิปเลย คลิปเปล่า
ก็ถึง
สวยปะ เหมาะกับคนแบบเบื่อนะ เบื่อโลกภายนอก เบื่ออะไรที่แบบว่าวุ่นวายในเมืองเนี้ย มาฮิวใจเนี่ยสบาย เราเป็นคลิปที่เราออกมาในธรรมชาติแล้วกัน เราไม่ได้มาเพื่อทำให้เสียหายอะไรเรามาแบบให้มันสร้างสรรค์นะเบนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งที่สำนักสงฆ์ตรงนั้นว่าเป็นไงบ้าง มีอะไรให้ช่วยอีกไหมนอกจากขนของลงมานะ เราเองก็ไม่เป็นช่าง
นี่เราต้องกดต่อใช่ไหม
ใช่
เราต้องกดต่อ
เพราะไม่เป็นช่างเราก็ทำแบบมืออาชีพแบบเขาไม่ได้ไง เพราะว่าพวกเขาเองก็ค่อนข้างจะมืออาชีพกัน ทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะ ไกด์ตั้มบอกว่าตอนนี้เราก็มาโผล่ที่เดิมมาคือที่ไหนรู้ป่ะพม่าเหมือนเดิม
เราขึ้นทางไหน มีทางขึ้นโอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่มาก ต้นข้าวคุณ
เราโผล่มาจุดนี้เราเห็นเหมือนเป็นอีกที่หนึงที่เป็น โล่งๆนะแต่ไม่มีบ้านสักหลังนะไม่รู้เป็นที่ของใครยังไง แต่น้องตั้มบอกว่าก็ยังอยู่พม่าเหมือนเดิมนะไม่ไปไหนแน่นอนนอกจากพม่า เดี๋ยวกำลังหาทางออกเพื่อจะกลับไปที่สำนักสงฆ์โอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่มากล้มจะมาทุกคนนะต้นไม้โค่นนะ นี่อยู่ไกลยังเห็นว่าต้นใหญ่นะตั้มเก็บอะไรอะ อะไรนะ ผักกุ เนี่ยกำลังเก็บผักกูดไปกินกับข้าวนะแต่ว่าเราไม่ได้พกข้าวมาลืมหรือเปล่า
เปล่า
<laughs> ไปกินที่บ้านนะ นี่ไง โอ้โหยอดสวยๆนี่คือผักกูดที่เป็นออร์แกนิกโคตร 100% เลยทุกคนนะ
นี่ทุกคน
สวยจัดนะ
สวยมากพี่
โอ้โห ไปกินกับข้าวนะ
ตั้ม TUM ใช่ป่ะ
สวยจัด ที่เห็นนี่คือไม่ได้กล้วยบ้านมันกล้วยป่าหมดเลยทุกคนเป็นกล้วยป่าที่ขึ้นตามธรรมชาตินะ
เนี่ยนี่กด
นี่เรามาจากด้านในนู่น ทะลุมาข้างนอกนี้
ไม่มีเนื้อกินแน่นอน แต่คนนู้นจะใหญ่เขาเรารู้เลยนะ ลูกมากเหรอ ไม่รู้เลย
อินทผลัมเหรอ
ไม่ที่มันลูกจากเหรอเนี่ยลูกจาก
ลูกจาก
ที่ขาวๆ
อ๋อเหรอไม่ใช่อินทผลัมเหรอ แห้วเปล่าแห้วเปล่า
เฮ้ยลูกอะไรวะ
ลูกจาก ลูกจักเหรอ
จากที่มันขาวๆหวานๆที่มันใส่ในน้ำแข็งใส่ด้วย
อ๋อลูกจากเหรอ
อ๋อเขาเรียกลูกจากลูกชีส
เอ้ย
ลูกชิด
ใช่ป่ะลูกชิดเหรอ
อ๋อลูกชิดลูกชิดเออ
ใช่เหรอ
ที่เขาเรียกลูกชิดอะ
ใช่ป่ะ ไม่รู้เป็น
อ๋อเหรอเอ้ยนี่เรามันยังไม่แก่ใช่ไหมเนี่ย
ต้องรอสุกอ่ะลูกใหญ่กว่านี้ไหม แต่ฝั่งพวกเขาเต็ม
นี่เพิ่งเห็นเป็นต้นมันเนี่ยไม่เคยเห็นต้นมันเลยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนนะ
นี่ลูกชิดทุกคนลูกชิดนะต้นลูกชิดลูกขึ้นเยอะมาก
เฮ้ยอันนี้มันกล้วยป่าใช่ป่ะ
กล้วยป่าทางดงอ่ะ ผักกูดมันเหมือนปลูกไว้แต่มันเขาไม่ได้ปลูกใช่ไหมตามธรรมชาตินะ ดูดิโอ้โหตั้ม นี่
ยอดเท่าคน
ยอดเลยนะ
ยอดเท่าคน
เท่าคน ดูต้น
ตั้มใช่ผักกูดป่ะ
ผักกูดไม่ใช่เฟิร์นใช่ไหม เฟิร์นเป็นแบบนี้นี่คือเฟิร์น
เนี่ยต้นเฟิร์นเนี่ย
นี่เฟิร์นนะ
นี่ใช่ป่ะนี่ผักกูดใช่ป่ะ
มันต่างกันเฟิร์นกับต้นผักกูด
ใช่ อันนี้ก็ผักกาดใช่ไหม
ผักกาดสะอาด
ใช่เหรอใช่ผักกูดเนี่ยเนี่ยเฟิร์นจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเฟิร์นจะเป็นไอ้ต้นมันนี้กินไม่ได้ใช่ไหม
แล้วมันใช้เหรอฟ้าตั้ม เอาดี
กินแล้ว
กินไปปากคันนี้ไม่เอานะ
ก็ทั้งไหนแล้วปะ เดี๋ยวเราจะเลโก้
เดี๋ยวไปกันต่อทุกคนเราจะกลับไปที่ ก่อสร้างสำนักสงฆ์กันละนี่ถือว่าเรามาชมบรรยากาศแล้วก็เที่ยวป่าไปในตัวแล้วก็ได้อะไรใหม่ๆกลับไปได้บุญด้วย เดี๋ยวงั้นผมขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ขอจบไปก่อนไว้บนคลิปหน้า นะไปกลับไปที่จุดนั้นก่อนตอนนี้เริ่มจะ
ครับผม
หิวแล้วเหมือนกันไปดูว่ามีอะไรกินบ้างแค่นั้น
ผมว่าต้นกล้วยตัดไปเลยต้นนึง